ช่วง Smart Guide สนับสนุนโดย Smattec Film ติดซี่ ดีทั้งรถและบ้าน Smart Guide วันนี้เรามีศูนย์บริการรถยนต์มาแนะนำครับสำหรับร้านแรก ร้านติวานนท์วินสกรีน ด้วยจุดเด่นที่เป็นศูนย์จำหน่ายและติดตั้งกระจกรถยนต์ ทั้งในและนอกสถานที่ อีกทั้งยังมีบริการติดฟิล์มกรองแสง กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก และกลอนประตู บริการยังเป็นกันเอง ด้วยช่างผู้ชำนาญที่มีประสบการณ์เฉพาะด้าน สำหรับผู้ที่กำลังมองหาศูนย์บริการรถยนต์ที่เป็นทั้งศูนย์จำหน่าย และติดตั้งกระจกรถยนต์ ก็เชิญกันได้ที่ร้านติวานนท์วินสกรีน ตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระสอ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด สาม และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ ครับ
His brain is squirming like a toad.
และสำหรับอีกหนึ่งร้านที่เราจะนำมาแนะนำก็คือร้านเมืองใหม่แอร์ จุดเด่นของร้านคือเป็นศูนย์ติดตั้งแอร์รถยนต์ชั้นนำ มีบริการครบครัน นอกจากนั้นยังจำหน่ายอะไหล่รถยนต์และประดับยนต์ อีกทั้งยังมีบริการติดตั้งฟิล์มกรองแสงอีกด้วย สำหรับผู้ที่กำลังมองหาศูนย์บริการรถยนต์ที่ครบครัน และมีคุณภาพ ก็สามารถไปรับบริการได้ที่ร้านเมืองใหม่แอร์ ตั้งอยู่ที่ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สาม สอง ศูนย์ เจ็ด หก เก้า และนี่ก็คือศูนย์บริการรถยนต์ที่ช่วง Smart Guide นำมาแนะนำคุณผู้ชม สำหรับคุณผู้ชมท่านใดกำลังมองหาศูนย์บริการด้วยช่างผู้ชำนาญ และบริการอย่างครบครัน ก็เชิญกันได้ที่ร้านติวานนท์วินสกรีน และเมืองใหม่แอร์นะครับ